ก็เป็นคืนแรก <coughs> ของ หลักสูตรอริยมรรคมีองค์8ครั้งที่2นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่31ตุลาคม2562นะ ช่วงที่ผ่านมาเราพูดกันเรื่องของสมาธิสู่สัมมาสมาธิ เพื่อสร้างความเข้าใจ แล้วก็เป็นการพัฒนาการปฏิบัติ ให้ยกระดับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะ แต่ยังไงสมาธิ ก็ยังจำเป็นนะ คือถ้าไม่มีสมาธิเป็นฐาน สัมมาสมาธิก็เกิดยากแล้ว แต่ถ้าในพระไตรปิฎกหรือว่าในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ไม่ได้แยกว่าตรงไหนเป็นสมาธิตรงไหนเป็นสัมมาสมาธิท่านก็ใช้สัมมาสมาธิท่านก็ใช้สมาธิคำเดียว นอกจากบางช่วงท่านก็ใช้คำว่าจิตตั้งมั่นนะจึงจะเห็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้าใจว่าสัมมาสมาธิกับคำว่าจิตตั้งมั่นเนี่ยก็คือคำเดียวกัน คือคำเดียวกัน ทีนี้วิธีนำไปสู่การปฏิบัติอย่างสมมติเมื่อกี้นี้ท่านนั่งสมาธิ บางทีเวลาเราฟังจากคำเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าปฏิบัติจริงๆมันจะเป็นยังไง สมมติท่านนั่งสมาธิท่านรู้ลมหายใจ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องสมถะวิปัสสนาอะไร คือในช่วงเวลานั้นๆทำอะไรได้ก็ทำไป อย่างเช่นท่านนั่งหลับตาแล้วก็รู้ลมหายใจ พอรู้ลมหายใจไปได้สักพักหนึ่งนะ ก็จิตอาจจะสงบ หรือยังไม่สงบก็แล้วแต่นะ พอเผลอไปคิด เผลอไปคิด ก็ไม่ต้องทำอะไร คือขณะที่ เผลอไปคิดเนี่ย ผมบอกให้เลยว่าสติเนี่ย ระลึกได้แล้วว่าเผลอไปคิดยกเว้นคนที่เผลอไปแล้วยังไม่รู้ตัว คือยังนั่งคิดต่อไปเรื่อยๆอันนี้หลงแล้ว นะอันนี้หลง ก็คือ สติไม่ทำงาน แต่สำหรับคนที่นะ อันนี้ผมพูดเฉพาะคนที่ ปฏิบัติมาพอสมควรแล้วเพื่อจะยกระดับขึ้นเนี่ย ขณะที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ แล้วก็มีความสงบพอสมควรแล้วก็เริ่มเผลอไปคิด รู้สึกตัวแล้วว่าเผลอไปคิด คือสติระลึกแล้วถึงได้รู้ว่าเผลอไปคิด ทีนี้ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไร ตั้งมั่นไว้ ก็นั่งต่อไป มีความรู้สึกว่าอยากจะคิดก็คิดไป แล้วก็รู้ลมไป ความคิดจะอยู่ก็อยู่จะดับก็ดับไม่ใช่เรื่องของเรา ทีนี้อะไรจะเกิดก็เกิดผมไม่ได้บอกว่ามันจะดับหรือมันจะอยู่ ท่านก็ไปนั่งภาวนากันเอาเอง นั่นก็อยู่กับลมหายใจ พอเผลออีกแวบนึงสติระลึก ทุกทีเราจะเข้าไปพอระลึกปั๊บว่าเผลอเราจะรีบกลับมารู้ลม นี่สำหรับคนที่ปฏิบัติไประยะหนึ่งแล้วไม่ต้องละ เผลอวับ ก็คล้ายๆว่า โกเหตุ นะ คิดไปดิ ก็สังขารก็ทำงานกันอยู่แล้วแต่ไม่ต้องพูดนะไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเดี๋ยวจะเพ้อเจ้อ เดี๋ยวจะกลายเป็น ปัญญามั่ว พวกนั่งคิดเอา คือแวบไปก็แวบไปก็นั่งรู้ลมตั้งมั่นไปมันจะคิดก็คิด ไม่ได้เข้าไปจัดการอะไร ก็ทำเนี่ย สมมติอยู่ๆปวดขาขึ้นมา ก็ กำลังจะ ปุ๊บสติระลึกขึ้นมาว่า ปวดขาทุกทีก็จะโอ๊ย ก็จะรู้ลมเพื่อจะต่อสู้กันน่ะ นี่ก็เฉยๆนะเวทนาก็เป็นมันอย่างนั้น ก็รู้ลมไป มันก็มีแต่การเปลี่ยนแปลงปวดอูจามันทนไม่ไหวสินะก็แสดงว่าจิตยังไม่ตั้งมั่นทนไม่ไหวก็จะกลายเป็นทุกข์ละ ทีนี้จากเวทนาทางกายก็ส่งผลเป็นเวทนาทางจิต แสดงว่าจิตไม่ตั้งมั่น จิตไม่ตั้งมั่นถ้าจิตตั้งมั่นนะ การปวดก็เปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงไป จะมากขึ้นจะน้อยลงจะเท่าเดิมจะอะไรก็แล้วแต่ละมันเป็นสภาพที่ทนยาก ทนอยู่ในสภาพเสถียรไม่ได้นะ ก็ไม่ต้องไปเรียกชื่ออะไรแต่ถ้าอยากจะรู้ว่ามันชื่ออะไรก็ชื่อทุกขัง แล้วอยู่ๆถ้ามันอยู่ไปอยู่ไปมัน หายไปวับไป ก็เป็นอนิจจังไปเป็นอนัตตาไป คือเราตั้งมั่นเอาไว้ สาระก็อยู่ตรงนี้ เห็นจะเริ่มรู้สึกว่าแต่บางครั้งสมมติว่ามันถลำไป โอ้ยปวดขาจังเริ่มทุกข์ใจแล้วปั๊บกลับมารู้ลม ทีนี้ต้องเอาสมถะมาช่วยหน่อยละ เพราะไม่งั้นจะไปละ กำลังจะ หลงเข้าไปละ มันจะเริ่มหลงเข้าไปเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเดี๋ยวก็สมถะเดี๋ยวก็วิปัสสนาเห็นไหม ในไตรสิกขาพุทธเจ้าก็ตรัสไว้นะ สมถะและวิปัสสนาเนี่ย นะช่วยกันขยับกันคนละขณะ เพราะถ้าเอาวิปัสสนาเดินปัญญากันจริงๆเนี่ย มันก็ไปไม่รอดนะไปไม่รอดหรอกเหนื่อย เหนื่อย ประคองไม่ไหวหรอก เพราะจิตยังไม่สามารถตั้งมั่นได้โดยธรรมชาติก็ใช้สมถะเข้ามาเป็นเครื่องอยู่ของจิตเป็นที่พักของจิตเป็นที่ตั้งมั่น สำหรับผมเวลาผมปฏิบัติเนี่ยอาการอย่างเงี้ยคือสำหรับสมถะหรือว่าการรู้ลมหายใจเนี่ย มันเหมือนห่วงยาง เวลาเราอยู่นะเราว่ายน้ำอยู่กลางทะเลอย่างเงี้ย คือบางทีมันก็จมขึ้นจมลง พอไม่ไหวก็เกาะห่วงยางเอาไว้หน่อยนะแล้วก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ บางทีก็ไหวบางทีก็ไม่ไหวนะช่วงแรกๆสำหรับทุกคนบางทีก็ไหวพอไม่ไหวก็เกาะห่วงยาง รู้ลมไว้เสร็จแล้วพอรู้ลมไปสักพักก็ เห็นสภาพเปลี่ยนแปลงของขันธ์นะ ของขันธ์ของกายเวทนาจิตธรรม ท่านจะดูแล้วจะตกลงจะดูอะไรกายเวทนาจิตธรรมหรือขันธ์ห้า คือคำว่าสติเนี่ย พุทธเจ้าใช้คำย่อคำว่าสติเนี่ยคือสติปัฏฐานสี่ ก็คือกายเวทนาจิตธรรมนี่แหละ เมื่อเราเห็นตามฐานต่างๆว่าไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาเนี่ย มันจะไปเห็นขันธ์ห้า ทีหลัง พอเห็นขันธ์ห้าก็จะเห็นว่ามันมีความยึดถืออยู่ในขันธ์ห้า เห็นขันธ์ห้าเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรา อันนี้ความตั้งมั่นจะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ฉะนั้นการปฏิบัติตามมรรคเนี่ยผมต้องบอกว่ามัน ต้องทำต่อเนื่องทำอยู่ในชีวิตประจำวันทำอย่างเข้าใจ ในหลักสูตรนี้ผมจะพูด ปนไปในทางในการปฏิบัติเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ ถ้าผมบรรยายอริยมรรคเนี่ยท่านก็ จะเข้าใจกันหมดแหละ สัมมาทิฏฐิคืออะไรสัมมาทิฏฐิก็คือ ความรู้ใดเป็นความรู้ในทุกสมุทัยนิโรธมรรคก็คือรู้แจ้งอริยสัจเราพูดได้กันได้หมดแต่เราไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วทำไมรู้แจ้งอริยสัจ แล้ว เขาบอกว่าบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันพระโสดาบันรู้แจ้งอริยสัจ แล้วเรารู้ไหมอริยสัจ รู้ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ทำไมเราไม่รู้แจ้งเนี่ย ทำไมเราไม่รู้แจ้ง พระโสดาบันรู้แจ้งอริยสัจ มีไหมพระโสดาบันบางคนหรือว่าบางท่าน ท่านไม่รู้ แต่ท่านหลุดพ้น คือจิตท่านยกระดับถึงเพียงแต่ท่านไม่รู้บัญญัติเท่านั้นเอง แล้วคำว่ารู้แจ้งอริยสัจคืออะไร ผมยกตัวอย่างว่าเมื่อตอนเช้าว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกว่าแล้วก็มาเข้าคอร์ส แล้วก็ร้องไห้ เสียใจที่ถูกด่าถูกว่า ทั้งๆที่จะมาปฏิบัติธรรม ก็ช้ำอกช้ำใจ ถ้าเป็นผม ถ้าสมมติว่าเราวิเคราะห์กันง่ายๆเล่นๆเธอทุกข์เธอเสียใจเพราะว่าเธอถูกด่ามา เธอทุกข์เพราะเธอไม่รู้อริยสัจ ถ้าเธอรู้อริยสัจถ้าเธอรู้แจ้งอริยสัจเธอจะไม่ทุกข์เลย ยังไง เอาล่ะนะ ความจริงผมอธิบายไปแล้ว เธอ ถูกด่า เธอเป็นทุกข์ แล้วเธอก็วนเวียนอยู่ใน โลกของความคิด เธอก็มีตัวตนขึ้นมาเรียกว่าภพ แล้วเธอก็ทุกข์เศร้ากับเนื้อเรื่องที่จบไปแล้ว แต่เธอเอามาปั่นใหม่ในใจของตัวเอง เพราะฉะนั้น สมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์คืออะไร คือคนที่ด่าหรือ ใจที่โง่ นี่ไง พระโสดาบันรู้แจ้งอริยสัจ แสดงว่ารู้ว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ พระโสดาบันรู้แล้วว่าเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ที่นี่ เพราะความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นด้วยความไม่รู้นี่แหละ จึงได้ก่อให้เกิดสังขารสังขารจึงก่อให้เกิดวิญญาณวิญญาณจึงก่อให้เกิดนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพนี่แหละ แล้วมาถึงชาติแล้วกูเกิดขึ้นในใจแล้ว เพราะว่ามึงเป็นคนทำแต่ในใจตัวเองทั้งหมดเลย วงจรหมุนวิ่งเลย พระโสดาบันเห็นความจริงนี้หมดแล้ว ถ้ายังทุกข์อยู่ถ้ายังมีทุกข์ก็เพราะอุปาทานขันธ์ที่ยังมีอยู่เท่านั้นเองแต่ไม่ใช่ทุกข์เพราะไอ้คนนั้นมันด่าเรา เห็นความทุกข์ที่มีอยู่ในพระโสดาบันพุทธเจ้าถึงบอกว่าเหลือเท่านี้ไง เหลือแค่ปลายเล็บ ขี้ฝุ่นที่ติดปลายเล็บตถาคตนี่ไงเพราะไม่ได้มีสักกายทิฏฐิขึ้นมา กระโดดรับแล้วก็บอกว่าไอ้นั่นด่ากู ปังทีเนี้ยเต็มเต็ม ถ้าใช้เป้านี้นะไอ้คนนั้นมันด่าฉันเนี่ยนะปังเลยทีนี้ คือสไตร์10 พินเลย แต่ถ้าพระโสดาบันเนี่ย มันจะบอกพินเดียวก็ไม่ได้มันน้อยกว่านั้นเยอะนะ เพราะพระเจ้าอุปมาเนี่ยเหมือนกับขี้ฝุ่นทั้งโลกกับขี้ฝุ่นที่ติดปลายเล็บตถาคตหายไปขนาดนั้นเลยถามว่าพระโสดาบันยังทุกข์ไหมทุกข์ แต่ทุกข์แค่นี้ ทันทีที่ท่านทุกข์นี่ท่านรู้เลยว่าอะไรคือเหตุ อย่างนั้นน่ะทุกข์ปั๊บรู้เลยอะไรคือเหตุ เพราะฉะนั้น เพราะการที่ท่านกำลังเดินทางเนี่ยกำลังยกระดับจิตขึ้นด้วยสมถะและวิปัสสนาหรือไตรสิกขาเนี่ย คือศีลสิกขานะสมบูรณ์ไปแล้วล่ะก็เหลือสมถะและวิปัสสนาล่ะ นะเหลือจิตสิกขาเหลือปัญญาสิกขากับจิตสิกขาซึ่ง เนี่ย จะเห็นไหมว่า ผู้รู้แจ้งอริยสัจไม่ใช่อ่านออกเขียนได้ท่องจำแล้วก็สาธยายได้ครบ แต่เป็นคนที่ปฏิบัติแล้วรู้แล้วว่าไอ้ที่เขาด่ามาเนี่ย มันถูกปรุงแต่งขึ้นมาภายใน เอาแล้ว ถ้าขณะที่กำลังยืนด่ากันเลยไม่ใช่เขาเหรออาจารย์ สมมติว่ากำลังยืนด่ากันเลยเนี่ย คนนั้นกำลังยืนด่า เขาด่าเนี่ยเขาเกิดโทสะ เขาเกิดโทสะเขาไม่พอใจเรา จะเรื่องอะไรก็ตามมันก็พ่นออกมาเนี่ยเขาก็ด่ามาเนี่ยมันก็เสียงก็ผ่านอากาศเข้ามากระทบ หูปั้งเข้าไปเนี่ย อายตนะภายในอายตนะภายนอกคือเสียง อายตนะภายในก็คือหูกระทบปั้งปั้งกันเข้ามาเนี่ย จากนั้นสามอย่างรวมกันวิญญาณก็เข้ามารับรู้เนี่ยแปลค่าเนี่ยสามอย่างทำงานร่วมก็เกิดเป็นผัสสะทางหูเลยพอผัสสะทางหูปั๊บเนี่ยด้วยความไม่รู้เนี่ยจึงได้ก่อให้เกิดทุกขเวทนาขึ้นมา แล้วถ้าเกิดรู้แจ้งขึ้นมาล่ะ อายตนะภายนอกกระทบภายในปั๊บวิญญาณเข้ามา ไม่ปรุง เขาเรียกสภาพวิสังขารไม่มีการปรุงตัวตนขึ้นมา สภาพนั้นจะกลายเป็นสักแต่ได้ยินทันทีเมื่อสักแต่ได้ยินจะโกรธไหม เข้าใจความจริงว่าคนคนนั้นก็โกรธแค้นเราก็ด่าเรา ที่เขาด่าเราก็ถูกบ้างเหมือนกันเว้ย เราก็ผิดจริงๆด้วยนะเนี่ยแต่ตรงนี้ไม่ผิดนะแต่ตรงนี้มันผิดเว้ย ก็ยืนฟังไปแต่ไม่ได้ยืนไฟหัวเราะไปนะอย่างนั้นทะเลาะกันซ้ำหนักกว่าเดิมอีก คือยืนอย่างเข้าใจไม่ใช่ยืนแบบต้องการ <laughs> สูงด่าไปดิกูไม่รู้สึกหรอกไอ้อย่างนี้มันบ้าแล้วไอ้อย่างนี้มันบ้าอย่างนี้ไม่ใช่ผู้รู้แจ้งอริยสัจหรอก เพราะฉะนั้น มันจะเกิดความเข้าใจในโลกทั้งหมดทั้งโลกนี้และโลกอื่น หรือระหว่างแห่งโลกทั้งสองอ่ะเคยได้ยินไหมล่ะ เนี่ยหมดน่ะ เห็นพระโสดาบันจึงไม่หลงเข้าไปในอาการเหล่านี้ ไม่มีเสียสติสิ้นคิดด่าโครมออกไปอ่ะไม่มี เพราะฉะนั้น เข้าใจแต่เห็นว่าทุกข์ก็มีเหมือนกันนะเนี่ย เห็นพระโสดาบันเห็นว่าทุกข์ยังมีอยู่ เดินด่าเอาด่าเอานี่มันก็ยังมีอุปาทานอยู่เว้ยนะ แต่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะ <laughs> ผมชี้ให้เห็นเฉยๆก็ยืนก็อยู่อย่างเข้าใจเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร มันไม่ใช่ว่าขณะนั้นจบไปแล้วแล้วเรามาเวียนที่จิต ต่อให้ขณะที่กำลังปะทะกันด้วยคือกำลังเกิดเหตุเลยเนี่ย ถ้าจิตไม่ปรุงแต่ง สภาพก็กลายเป็นสักแต่ได้ยินแต่เอาละ ในสำหรับพวกเราเนี่ยก็คงจะยากที่จะอยู่ภายใต้สภาพว่างๆอย่างนั้นได้ ก็ บรรเทาเบาคลายจะด้วยวิธีไหนก็ตาม จะ เห็นความทุกข์เกิดขึ้นจะละรู้อารมณ์หรืออะไรก็เห็นความเป็นอนิจจังของอะไรก็ว่ากันไปจะธรรมะหมวดไหนก็เข้ามาบรรเทาเบาคลาย ลงให้ได้ให้ไว ลงให้ไว อานิสงส์ของพระโสดาบันมีอยู่ข้อหนึ่งที่พุทธเจ้าตรัส การกระทำใดๆอันทำจบลงแล้วจะไม่ก่อทุกข์ขึ้นมาในพระโสดาบัน ท่านหมายถึงอะไร ทุกการกระทำ อันจบลงแล้ว สมมติว่า มีคนมาด่าด่าด่าท่านอันจบลงแล้วปั๊บ เดินแยกออกจากกันแล้วเนี่ยทุกข์จะดับลงทันที ไม่มีการยืดเยื้อพิลีพิไลลำพันธ์ ดับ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 เป็นขณะหมดนะ ดังนั้นที่เรากำลังฝึกเนี่ย เพื่อให้จบวาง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  อ๋อ พอเพิ่งด่าเสร็จก็วางเดินยิ้มไปเลยคือไม่ต้องเดินยิ้มก็ได้ เดินไปปกติอะไร แล้วถ้ามันขุ่นอยู่แล้วจ้ะขุ่นก็หาทางชำระดิก็ อย่างที่ผมบอกอะ สติระลึก เอาดิมันอยากขุ่นก็ขุ่นไปดิ มันไม่อย่างนั้นสิอาจารย์ เอาก็ยังไงอะ มันอยากจะด่าซ้ำอยากจะด่าคืนอะก็รู้ลมมาดิงั้น ต้องมากหน่อยละทีนี้ต้องละอกุศลละ มันไม่ใช่สัมมาไว้ไม่ใช่สัมมาสังกัปปะแล้วเงี้ยนะไม่ใช่แค่ดำริพยาบาทแล้ว มันกลายเป็นกูโกรธแล้ว ถ้ากูโกรธก็ต้องใช้สัมมาวายามะมาเบรกมาห้ามศึกเอาไว้ก่อน นะ ใช้ทำหมวดไหนก็ได้มาหยุด อย่าไปทำบาปทำชั่วมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีธรรมตั้งหลายหมวด ที่มาคอยช่วยในแต่ละขณะแต่ละระดับ ที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ยก็คือเนี่ย จะชี้ให้เห็นว่าผู้รู้แจ้งอริยสัจคืออะไร เขาเห็นแล้วว่าเหตุเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ข้างนอกเหตุเนี่ยเพราะความไม่รู้อยู่ข้างใน เวลาผมพูดผมก็พูดให้ฟังง่ายๆนะอย่าง MP3 ที่ออกไป ก็ช่วยสะกิดเตือนใจใครได้เหมือนกันแหละ ถ้ารู้ความจริงว่าทุกข์มาจากไหนแล้วจะตกใจ ทุกข์ไม่ได้มาจากใคร ทุกข์มาจากจิตของเรานี่แหละที่หมุนวนเรื่องนั้นเอง จากนั้นเราก็เป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมา แล้วผมก็กล่าวเตือนว่าถ้าเป็นคนที่รักกันไม่ว่าจะ สามีภรรยาลูกหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเจ้านายลูกน้อง ถึงตอนที่ทะเลาะกันเนี่ยก็หยุดหยุดอย่าให้มันคือตอนนั้นจิตสัตว์นรกมันเกิดแล้ว อย่าไปให้มันลุกลามลงไปเรื่อยๆด่ากันไปด่ากันมากรีดกันไปกรีดกันมาทำให้อีกฝ่ายเจ็บปวดให้ได้มากที่สุดมันไม่มีประโยชน์นั่นคือนรกทั้งคู่ มันไม่เหมาะที่จะพูดคำว่าเราเคยรักกัน ต้องใช้คำว่าเราเคยรักกันนะเพราะขณะที่ด่ากันเนี่ยเราไม่ได้รักกันนะ มึงกับกูคือศัตรูกันนะถึงได้ทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นขณะนั้นเราไม่ใช่แฟนกันขณะนั้น เราสองคนคือสัตว์นรกทั้งคู่ ที่กำลังห้ำหั่นเอาเป็นเอาตาย เพราะฉะนั้นนรกทั้งคู่ไม่มีใครได้ประโยชน์เลย จะพูดให้เจ็บแค่ไหนก็ได้ จะให้สะใจแบบกรีดแล้วเงียบเลยก็ได้ ใครยิ่งเงียบเรายิ่งสะใจโหดามเงียบเลยเว้ย นั่นน่ะสัตว์นรกทั้งนั้น จิตสัตว์นรกทั้งนั้น เห็นคนที่หยุดก่อนคำว่าเงียบของเขาคือว่าเขาอาจจะหยุดแล้ว แต่เรากำลังถลำด่าเอาด่าเอาเนี่ยกระโดดลงเหวเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นหยุดนะหยุดหยุด ทุกข์ไม่ได้มาจากคนอื่นทำหรอกทุกข์กำลังปั่นกันขึ้นมา นรกกำลังอยู่ที่เรา ถ้าคนคนหนึ่งด่าอีกคนคนหนึ่งไม่ด่าเลยเนี่ยหยุดสนิทเลยเนี่ย ด่าไปด่าไป คนที่ด่าเนี่ยเป็นฟืนเป็นไฟนะ แต่คนที่ผมพูดถึงว่าเห็นแจ้งอริยสัจเนี่ยอาจจะยืนฟัง แล้วก็ขอโทษนะที่ทำไปผิดจริงๆ แต่ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรมึงไม่ต้องมาพูดมึงทำก็ด่าด่าด่า ไอ้นี่นรกคนเดียวเลยนะ นรกกินคนเดียวเลยอีกคนเขาไม่ลงด้วย ในผู้ที่ปฏิบัติธรรม จนถึงขั้นหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่เอาด้วยนะ เพราะฉะนั้นบ้าคนเดียวนะถ้าทะเลาะกับใครเนี่ยแล้วถ้าเราเป็นคนนี้ลองนึกภาพดูก็แล้วกัน แล้วคนนี้เขาอยู่นิ่งๆเนี่ย เสร็จเลยนะ ก็คือ ไฟลุกอยู่คนเดียวนรกคนเดียวเผาตัวเองอยู่คนเดียวอีกคนยืนนิ่ง เนี่ยปฏิบัติไปเพื่ออย่างเงี้ย แล้วโดยธรรมชาติเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ผมจะบอกให้ ทำกับผู้ไม่ทำตอบเนี่ย โมเมนตัมเนี่ย คือปกติธรรมชาติของโลกเนี่ย ไอ้คนที่ด่าไอ้คนนี้ก็จะด่าเพราะฉะนั้นมันจะซัดกันคนละตุ๊บคนละตับ อย่างนี้ แต่ถ้าคนนี้ด่าแต่คนนี้นิ่ง ลูกตุ้มเหล็กที่เหวี่ยงไปเนี่ยมันจะวิ่งกลับ ที่เราเคยได้ยินว่าด่าอริยบุคคลทำกับอริยบุคคลไม่ว่าจะชั้นไหนก็ตามเนี่ย วิบากกรรมจะวิ่งกลับมาร้อยเท่าพันทวี เพราะทำกับผู้ไม่ทำตอบ แล้วยิ่งเขามีเมตตายิ่งกรุณากับเรานะ ชิบหายวายป่วงกันไปเลย คือชิบหายวายป่วงกันไปเลย เนี่ยทำกับพ่อแม่ที่ไม่ทำตอบด่าเอาด่าเอาไม่เลิกเนี่ยชิบหายวายป่วงกันไปแล้ว ทำกับคนที่ไม่ทำตอบทำกับครูบาอาจารย์ที่ไม่เคยคิดร้ายเลย คิดร้ายต่อท่านคิดทำต่อท่านทั้งที่ท่านไม่เคยคิดอะไรเลย ชิบหายวายป่วงพวกนี้โดน ลูกเหล็กเนี่ยปึ๊บหมุนกลับแล้วโครมคือพังพินาศกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราควรจะอยู่อย่างเข้าใจนะอยู่บนโลกอย่างเข้าใจไม่ได้ไปปรามาสใครไม่ได้ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร คือรับฟังรับทราบ รับฟังรับทราบอยู่อย่างเข้าใจเนี่ยอยู่อย่างเข้าใจเข้าใจความจริง จะได้เข้าใจว่ารู้แจ้งอริยสัจคืออะไรแต่ผมยังไม่พูดอะไรเยอะหรอก นี่ไม่เยอะก็ซัดไปเยอะแล้วนะเพราะจริงๆทำหมดนี้คือไปอยู่ในสัมมาทิฏฐิ ผมค่อยไปพูดเรื่องตอนที่สัมมาทิฏฐิอีกครั้ง